ครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับเป็นไงครับวันนี้
ครับ
มาเข้ากองละครกันเนาะเป็นไงบ้างครับวันนี้ Energy เป็นยังไงคะ
โอ้ Energy บอกเลยว่าเกินร้อยครับผม แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าคิวนี้นะครับ Energy เกินร้อยทุกคิวครับ
ครับผม
ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นคิวที่ 12 กันแล้วครับ
ครับ
สาม
ใช่
เมื่อกี้เช็คเฉยๆว่าทุกคนตื่นหรือยัง
แสดงว่า energy ไม่ drop
ไม่ drop เลย
โอเค
ครับ
ครับ
13ครับ
เป็นไงบ้างพอคิวที่ 13แล้ว
ครับ
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
คิว ครับผมก็เข้มข้นขึ้นดูคิวเลยครับผมแล้วก็แต่ละคิวเราก็จะมีการถ่ายทำซีนที่แบบค่อนข้างสนุกมากๆอยากให้ทุกคนรอติดตามกันมากๆครับผม
แนะนำตัวกันหน่อยใครรับบทอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็สวัสดีครับแม็กกรทัศน์นะครับผมรับบทเป็นไทยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนัทณัฐสิทธิ์ครับรับบทเป็นครามครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ผม GungunThk นะครับผมรับบทเป็นภูผาครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมpakvarayuนะครับ ก็รับบทเป็นเจ้าครับ
ครับ สวัสดีครับ montaechin นะครับ รับบทเป็นวายุครับ
ครับ
สวัสดีครับผมUfaNattawatครับ รับบทเป็นเปรมครับผม
ครับผม Two Worlds ครับโลกสองใบใจดวงเดียวครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะเล่านิดนึงเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรคะเรื่องนี้
ครับ ครับ ครับผมก็เป็นโลกคู่ขนานครับผมที่มีความสลับซับซ้อนนิดนึงเนอะแล้วก็ จะเหมือนคลามครับผมบังเอิญข้ามไปอีกโลกหนึ่งครับโดยความบังเอิญครับผมแล้วก็ได้ไปเจอกับตัวละครที่
เหมือนกัน
ที่เหมือนกันกับอีกโลกหนึ่งแต่ไม่ใช่คนเดียวกันครับผมก็เลยเกิดเรื่องราวต่างๆ
กับอีกโลกหนึ่ง ครับ
มากมายครับผมกับภารกิจของน้องคลามครับผมว่าจะสำเร็จไหมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
ครับ
ใช่
ไม่ได้จะเสริมไหมน้องคลาม
นะครับผมก็เป็นเรื่องราวของความรักของคลามแล้วกันครับ
ครับ
กับเขาจะมีสองโลกด้วยกัน ซึ่งในโลกแรกเขาก็จะมีคนรักของเขาครับ ชื่อว่าภูผา
ครับผม
แต่ว่าวันหนึ่งภูผาก็เสียชีวิตครับผม
เย่ครับ
ใช่ครับ
วาตานาเบะ
ทำให้ไอโกะเฮ้ยไม่ทำให้น้องคลามอ่ะเสียใจมากๆครับที่เขาต้องสูญเสียคนรักไปใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาอ่ะ
ได้ warp มา
ได้ warp มาครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคจบ EP 1แล้ว EP 2ต่อเลยครับ
เอ้ยยัง
ยอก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 
EP 2เริ่มที่
นิดหน่อยไม่ได้เลยนะนิดนึงไม่ได้เลย
ยอก
อีกนิดเล่าแล้ว
อ่ะยังไงโลกสองเขายังไงฮะโลกสองเขายังไง
ก็พอข้ามไปที่โลกสองแล้วครับผมก็ตื่นขึ้นมาเราก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่ตอนแรกเราคิดว่าเอ้ย
ครับ
อย่างที่เห็นในตัวอย่างนะที่เห็นในตัวอย่างครับผมก็เรื่องราวจะเป็นไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมโลกสองใบใจดวงเดียวฮะสนุกมากแน่นอน
ครับผม
ใช่
มันมีความแฟนตาซีเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
เป็นยังไงบอกพอเป็นแฟนตาซีแล้วเล่นยากไหมแต่ละคน
อืม
มันมีอะไรยังไงไหม
เหมือนแต่ละคนจะมีบุคสอง character อย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าในแต่ละโลกเนี่ย อย่างพี่ไทยครามเองแล้วก็ภูผาแล้วก็ วายุเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกที่ต่างกันครับ
อ๋อ
ความโหดความเหี้ยม
อืม
ค่ะ
ความเป็นตัวละครเนี่ยจะต่างกันครับดังนั้นก็จะมีมิติของการแสดง
ครับ
แล้วก็ทำให้
อืม
อืม
ทุกคนก็จะเข้มข้นไปด้วยครับ
อืม
โลกหนึ่งก็จะมีความเข้มข้นมากกว่าโลกสอง
อ่า
พอโลกที่สองเนี่ยครับความเข้มข้นความโหดเหี้ยมอาจจะลดลงมาบ้าง มีความอ่อนหวานอ่อนน้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
อืม
แล้วก็เร็วๆนี้ติดตามได้ที่iQIYI เท่านั้น
ใช่ครับ
ครับ
แสดงว่าใกล้
อันนี้พูดได้
แสดงว่าใกล้
ใกล้แล้วฮะ
เกินเกินครึ่งทางมาแล้วครับ
ครับ
ใช่ครับผม
เกินครึ่งทางมาแล้วครับก็ จริงๆก็เกินครึ่งทางมาแล้วเนอะแต่ก็ยังไม่ได้สรุปว่าจะมีสุดที่ประมาณกี่คิวอย่างนี้ครับผมเพราะว่าก็จะมีแบบเพิ่มเติมตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับต่างๆฮะก็แต่ที่ผ่านมาที่ถ่ายทำมาก็สนุกมากๆครับแล้วก็
อ่า ครับผม
เริ่มสนิทกับทีมงานมากๆแล้วด้วยแล้วก็ทำให้แบบ
ใช่
อืม
เป็นการถ่ายทำที่สนุกมากๆครับแล้วก็ถึงซีนที่จะเครียดเนอะในเครียดแต่ว่าหลังกล้องก็เป็นอะไรที่แบบเฮฮา
ครับ
ตลก
happy มากๆฮะ
ครับ
ขำๆกันใช่ครับ
อืม
ใช่ฮะ
พี่แม็กคะวันนี้คุณดูมีแบบมีรอยแผลอ่ะ
ครับ อ้าวอุ้ยเห็นกันเหรอครับ
อุ้ย ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นอ่ะ
ผมอุตส่าห์ปิดไว้อยู่นะเนี่ย
อืม
ครับผมก็จะเป็นความแตกต่างระหว่าง
เออยังไงคะ
character แล้วกันครับผมก็
อืม
ยังไม่อยากแบบพูด
พูดเยอะ
spoil เยอะเนอะแต่ก็อยากให้ไปดูในเรื่องมากกว่าครับแล้วก็
อื ม
เป็นบทบาทที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนครับแล้วก็ที่นี่ที่แรกครับแล้วก็
อืม
อืม
ยากพอสมควรฮะแต่ว่าก็สนุกมากครับเพราะว่าพี่พี่เขตครับผมพี่เพชรนะผู้กำกับเนอะแล้วก็คอยให้คำปรึกษาต่างๆเกี่ยวกับ
ครับ
character ครับก็ทำให้รู้สึกว่าทำออกมาได้ flow แล้วก็น่าสนใจมากๆครับ
ครับผม
จริงครับ
จริงจริงจริง
นะ
ใช่แต่ดีแล้วแหละอย่าไปเล่น
อะไรฮะ อะไร
เป็นไทยโลกหนึ่งให้คนอื่นเขารู้เยอะเลย
ครับทำไมอ่ะ
ใช่มัน
มันโหดเกิน
สงสารเขาพี่
โอ้ยบางคนอาจจะชอบก็ได้
เออ
มี คนชอบแนวซาดิสเหรอครับตอนนี้
เฮ้ย
ซาดิสอะไรซาดิส
เฮ้ย
อย่างนี้แสดงว่าแต่ละคน
อะไรเนี่ย
อ๋อโทษครับ
อ่ะมีปักใช่ไหมว่าตัวเองชอบโลกไหนในละครอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
จริงๆผม
อืม
ไม่ได้มีปักนะครับว่าชอบโลกไหนเป็นพิเศษแต่ว่าผมกลับมาว่าเสน่ห์ของแต่ละโลกไม่เหมือนกัน
อืม เออ
ใช่ครับ
มิติของแต่ละโลกครับ
ครับ
ใช่ครับผม
อืม
อืม
อยากให้จับตามองโลกไหนเป็นพิเศษ
ใช่
ซ้อมสองโลก
บ้าง
สองโลก
เลยดีกว่า
สองโลกเลย
เลยครับ เพราะเราเล่าทั้งสองโลกเลย
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าจับตามองโลกห่นึ่งเดี๋ยวงงโลกสอง
ใช
อ่า
อ่ะถ้าไปจับตามองโลกสองเดี๋ยวงงโลกหนึ่ง
ไม่แต่ว่าใช่ ใช่ครับแต่ว่าหลักๆแล้วคือถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราเจอโลกโลกหนึ่งแล้ว
อ่า
อ่า
ยังไงมันก็ต้องมีการข้ามไปอีกโลกหนึ่งเนาะ
อืม
ครับ
ใช่
มันจะเป็นเรื่องที่ต่อกัน
อ่า
ครับผม
ดังนั้นคุณจะพลาดไม่ได้เลยนะ
ใช
ใช่
ฮะไม่ว่าเราเห็นโลกหนึ่งปุ๊บยังไงมันก็ต้องต่อไปโลกสอง
่
ใช่
ใช่
ดูโลกสองปุ๊บเอ้ยโลกหนึ่งเป็นไงก็อาจจะต้องย้อนกลับมาดูที่โลกหนึ่งอีก
ใช่
อ่า
ใช่เพราะงั้นเวลาตอนที่ซีรีส์
อะไรอย่างนี้
on แล้วเราต้องห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลยครับ
ใช่ครับ แน่นอนครับผม
ครับ
เพราะเราจะได้เข้าใจเรื่องราวของทั้งสองโลกเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
และสามารถติดตามได้ในไอชีอีนะครับผม
ครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ครับ
เท่านั้นเท่านั้น
ครับ
เอออยากรู้บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้บอกว่าสนุกสนานกันทำอะไรกันบ้างคะในกอง
ครับบรรยากาศก็แล้วแต่วันฮะบางวันแดดร้อนบางวันเย็นบางวันฝนตก
อืม
ครับ
ครับผม
เออ
อืมอะไรอ่ะ
ฮะ
อืม
อืม
เขาถามเรา
อ๋อไม่
อ่
อ๋อโอเคครับ
feel เรา
า
อืม
ครับอุ้ยเออแค่มัน feel แบบ feel สนิทกันมากๆครับผมทั้ง
ครับ
ทุกทุกทุกบทบาทของทีมงานนะครับผมก็รู้สึกว่า
อืม
อืม
เป็นกันเองมากๆครับมีการคุยเล่นกัน
แกล้งแกล้งหยอก
สนุกสนานมากๆครับแล้วก็ช่วยเหลือกันครับไม่มีอุปสรรคใดๆอย่างเช่นมีลมแรงฝนตกหรือว่ามีใครทำผิดพลาดอะไรต่างๆฮะก็ช่วยกันเหลือแก้ไขครับไม่แบบทุกเห็น
อืม
friendly มากๆครับเป็นกองที่สนุกแล้วก็
ใช่ครับ วุ่นวายด้วย
มีความสุขมากวุ่นวายด้วยครับที่ได้มาถ่าย
ครับ
วุ่นวายแต่ happy ไง
ใช่ใช่
สนุก
เป็นวุ่นวายที่สนุกครับ
มีความสุขทุกครั้งครับผมที่ได้มากอง Two Worlds
ครับ
พร้อมที่จะตื่น
โดยเฉพาะเวลาไปบุกป่าฝ่าดงกันแบบว่า
อุ๊ย
โอ้ชอบมาก
ชอบมากเหรอ
ชินแล้วฮะ
อืม
เหมือนกับเอ้ยชีวิตหนึ่งเราได้เข้าป่าก็รู้สึกว่าเริ่มชินกับมันบ้าง คิดว่าเอออาจจะต้องมีบ้านตากอากาศแบบกลางเขาสักหนึ่งหลังแล้ว
อะไรอย่างนั้นไป
สามารถทำได้เลย
โอ้
นะครับ
โอ้โห
จริงเหรอ
โลหน้าต้องโหดกว่านี้หรือเปล่า
โอ้มันมีไม่มีโหดกว่านี้แล้วครับเพียงพอแล้วครับผมเพียงพอแล้ว
ชอบไม่ใช่หรอ
ชอบแต่บางครั้งเราก็มีการพอบ้าง
ครับ
นะครับ อันนี้อร่อยแล้วก็เอ้ยเราต้องอยากกินเยอะเดี๋ยวมันอ้วนอะไรอย่างนี้ ใช่
ใช่แต่ก็ดีนะครับ มันทำให้เราทำให้คนผู้ชมอะครับสามารถได้เห็นโลต่างๆ ว่ามีความสวยงามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของประเทศไทยครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เรายังไม่รู้จักหรือว่าที่เรายังไม่เคยไปได้แบบเอามา present ให้ทุกคนได้เห็นครับผม
แอบ spoil เลยว่าสถานที่ที่เราไปถ่ายเนี่ยสวยมากๆนะ
ใช่ ใช่ครับ
คือแบบบางครั้งอ่ะไม่ต้องเซตไม่ต้องอะไรเลย แค่ scene แบบ montage แบบมองวิวเห็นวิวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือแบบโหคือนึกว่าสร้างขึ้นมาจากแบบคอมอะไรอย่างงี้ได้เลยอ่ะผมแบบ
สวยจริงสวยจริง
เฮ้ยสวยจริงครับ
ใช่ก็คือแบบเราเก็บวิวทิวทัศน์สวยๆของประเทศไทยหมดเลย
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำตกภูเขาในป่า หรือแม้กระทั่งในถ้ำครับผมก็บอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็น
เฮ้ย อะไรนะเมื่อกี้
อะไรก็พูดถึงธรรมชาติไงครับ
อ๋อ โอเคโทษครับ
ครับ
ไปตามรอยได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ตามได้ฮะ
ใช่ครับ
ถ้าดูออกว่าที่ไหนครับ
เฮ้ย
จะไม่เฉลย
อาจจะดูออกก็ได้นะ
แต่อยากให้ไปจริงๆครับเพราะว่ามันสวยทุกที่จริง
เพราะมันก็มี signature
ๆ แล้วก็ความธรรมชาติคือเป็นซีรีส์เรื่องแรกเนอะที่เราแบบว่าได้เข้าถึงธรรมชาติ แล้วมันเป็นอะไรที่ใหม่มากครับสำหรับเราทั้งหมดเลยนะอย่างตัวผมเนี่ยใหม่มาก ในความเป็นธรรมชาติ
ของผมด้วยเรื่องแรกเลยที่แบบเข้าธรรมชาติ
ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมัน feel มันฟินไปกับมัน
อืม
พอผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า พอคนได้ดูอะครับ มีความเห็นโลกแตกต่างกันในโลกหนึ่งและโลกสองเขาจะอินไปกับมันแล้วก็อยากไปสถานที่ที่เราไป เพราะว่าสถานที่เราไปบางทีเรายังไม่เคยไปเลยเนอะพี่เนอะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็เป็นอะไรที่แบบนี่แหละ
แบบพอไปถึงแล้วแบบเฮ้ยว้าวอยู่นะว่าแบบประเทศไทยเรามีแบบที่สวยๆอย่างนี้ด้วยนะครับ ใช่
พรุ่งนี้ดูเลยได้ไหมคะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับ
ผมก็อยากดูเลยเหมือนกันครับ
ผมก็อยาก
แต่ว่าต้องอดทนรอสักหน่อยครับผม
อีกนิดเดียว
รอดูพร้อมกันดีกว่า
อึดใจเดียวอึดใจเดียวครับ
ใช่เราดูพร้อมกันดีกว่า
ดูพร้อมกันสนุกกว่า
ถ้าพูดแบบนี้แล้วนะครับผมห้ามพลาดนะครับ ถ้าไม่ดูผมก็จะงอนนะ
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
ทุกคน งอนหมดเลย
งอนหมด
จริงนะ
นอยหมด
พูดจริงๆนะ
แล้วถ้าโดนพี่ไทยงอนนี่คือน่ากลัวมากด้วยนะครับ <laughs> ดูแผลก่อน
โยงและอัน
จริงครับ
เราไม่เกี่ยวละ
แผลนี่มันไม่ใช่มาจากอะไรนะมาจากการเข้าป่าแล้วแมลงก็คันครับ
อ๋อ
คุณเกาแรงเหมือนกันนะ
เกาแรงครับผม
เกาแรงอยู่นะ
อยากพาไปตัดเล็บเลย
ถ้าพี่แม็กอยากให้ดูขนาดนั้นต้อง
ครับ
มาแบบ character พี่ไทยหน่อยสิ
เฮ้ย
จริง ห้ามพลาดนะครับ Two Worlds โลกสองใบใจดวงเดียว on ที่ไอฉียี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ดูนะ โกรธ
เออ
โกรธ
ทำไมมันน่ารักวะ
เออมันยังดูน่ารักอยู่เลยอ่ะ
แปลกๆอ่ะ
ผมว่ายังไม่ใช่พี่ไทย
เอางี้ถ้าอยากเห็นความโหดเหี้ยมของพี่ไทย เราติดตามดูในซีรีส์ดีกว่า ชัดเจนกว่านี้แน่นอน
ครับผม
ครับ
ถ้าไม่ดูจะงอนพี่ของอนทีละคนได้ไหม
เฮ้ย
ได้สิครับ
เริ่มจากที่ใครก่อน
เรื่องที่ผมเลยเดี๋ยวนึกไม่ออกเดี๋ยวนึกไม่ออก
จัดไป
อ่ะเปิดก่อนได้เปรียบแล้ว
แต่ไม่ดูจริงๆหรอครับ
ว้า
น่ารักปะ
น่ารัก
สว่างเลย
ได้อยู่เนาะ
ครับ
อันต่อไปใครดีพี่ไทย
อ่ะโอเค ใครไม่ดูนะ งอนละ
เออ
เอาให้มันผิด character มากครับ ต่อเลยดีกว่า ใช่
น้องนัท
จริง
อ๋อ
ครับ
จะไม่ดูกันจริงหรอ งอนเรา
เออ เออ ครับ
ครับ
ใครต่อฮะ
ผมแล้วกัน
เอออ่ะหนึ่งสองสาม
ดูหน่อยนะครับมาดูเจ้าหน่อยครับถ้าไม่ดูอ่ะผมงอนจริงนะ
เล่นเป็นเด็กกันหมดแล้วตอนนี้อะไร
ผมเรื่องนี้ผมป.2
ใช่ใช่เหรอ
มีอยู่
เอาได้แหละ
ครับ
ต่อครับยังไงฮะอ่ะคุณ
ช่วยดูกันด้วยนะครับ
เฮ้ยคุณมายุ
มานิ่ง
สุดท้ายหนักสุดเลยนะ
ใช่ไง
ๆนะยูฟ่า
งอนนะหนึ่งสองสาม
ช่วยดูหน่อยนะ
เออ
ครับ
ว้านะครับผม
ครับ
ครับ
ให้น้องนัทย้ำอีกทีเอาทางไหน
ครับ
เอ้ย
อืม
เอาขายเลยเต็มที่
ครับผมก็ฝากซีรีส์ Two World โลก2ใบหัวใจดวงเดียวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายทำไปประมาณ 50% กว่าๆได้แล้วครับผม แล้วก็ทุกคนจะได้รับชมภายในเดือนมีนาคมนี้แน่นอนวันที่ 21 ครับ
คมครับ
ทาง iQIYI เท่านั้นนะครับผม
ครับ
ก็ฝากด้วยครับ
ครับฝากด้วยครับ
ครับผมก็ใครติดตามอัปเดตต่างๆนะครับผม Two Worlds มีaccount ในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางทุกช่องทางนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ